สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับต้นเศรษฐีก้านทองค่ะ ต้นเศรษฐีก้านทองนะคะ ก็เป็นต้นที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่ก่อนที่จะขายต้นไม้เลยนะคะ เพราะว่าเราไปเห็นต้นเนี้ยที่บ้านน้าอีกแล้ว คือต้นไม้เนี่ยมันเกิดจากการที่แบบไปหาน้าตั้งแต่ยังจำความไม่ได้นะคะ จนปัจจุบันเนาะ ก็เห็นต้นไม้หลากหลายนะคะ ทั้งต้นที่รู้จักแล้วก็ไม่รู้จักเนาะ เศรษฐีก้านทองก็เป็นหนึ่งในต้นที่เราไม่รู้จักเนาะ แต่เห็นอยู่ข้างทางเนาะที่น้าปลูก คือไม่ได้ขายเนาะ แล้วก็ชอบนะคะ ก็เลยขุดออกมาเนาะ คือบอกว่าให้น้าขุดออกมาเนาะ อยากขายต้นนี้นะมันสวยมากนะคะ ทีนี้ก็เลยรู้จักเขาว่าเขาคือเศรษฐีก้านทองค่ะ เท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ยก็คือเขาเป็นสายพันธุ์ที่พัฒนามาจากเศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนในเนาะ จริงๆเรื่องของการ พัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์พืชอะค่ะ มันน่าสนใจมากเลยนะ เราเคยรู้สึกว่าอยากไปเรียนด้วย แต่ว่า มันต้องมีความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์อะซึ่งไม่มีค่ะ เป็นเด็กสายศิลป์ <laughs> ก็อ่านตามเขาไปเนาะ คือลักษณะของใบเขาอะค่ะ จะเป็นใบที่โน้มลงเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็เอาลักษณะของสีสดใสเนาะ เอาไปใส่ให้เศรษฐีก้านทองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ แล้วก็พัฒนาจนมาเป็นเศรษฐีก้านทองนะคะ ก็ยังชื่อเศรษฐีเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยใบสีใบเขาจะสด แล้วก็ลักษณะใบของเขาเนี่ยจะใหญ่กว่านะคะ ทีนี้เล่าประสบการณ์นิดนึง คือช่วงแรกที่เราเอาเศรษฐีก้านทองไปขายอะ เราก็เอาไปเป็นกระถางแบบ8นิ้วเนาะ มันก็จะใหญ่เร็วเนาะ มันโตเร็วจริงๆนะคะ แล้วก็ไปวางไว้เนาะ ทีเนี้ยเวลาที่เราทำสวนเนาะ เราก็จะย้ายต้นนั้นไปตรงนี้ ย้ายต้นนี้ไปตรงนั้น พอย้ายแล้วเนี่ย อีกไม่กี่เดือนผ่านมาค่ะ มันก็มีเศรษฐีก้านทองขึ้นมาแบบจากพื้นดินอะเต็มไปหมดเลยทุกคนแบบเป็น50ต้นอะหลังจากนั้นอีกแบบครึ่งปีก็ยังมีขึ้นอยู่นะคะ คือแบบโอ้โหทำไมขึ้นเยอะขนาดนี้เนาะ ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะหรือเป็นที่เมล็ดร่วงนะคะ จากการที่ตอนที่เราย้ายมาเนาะ แต่ว่าย้ายมานานแล้วทำไมยังร่วงอยู่เนาะ เหมือนแบบย้ายมา 3-4 เดือนแล้วทำไมยังขึ้นอยู่ ก็สันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นนกเนาะกินเมล็ดแล้วก็เอาไปอึนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเซิร์ชข้อมูลเนาะก็จะเจอว่าต้นเศรษฐีก้านทองเนี่ยขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อ แต่ว่าเรามีวิธีหนึ่งก็คือการเพาะเมล็ดนะคะ แต่ก็อาจจะเป็นการเพาะเมล็ดด้วยนกนะคะ ที่กินแล้วก็เอาไปอึเนาะมันก็ขึ้นนะคะ ผสมกับแบบสารอาหารในมูลสัตว์นะคะ ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ ประสบการณ์ที่เคยเลี้ยงเขามา ทีนี้ก็หายไปนานเลยกับการขายเศรษฐีก้านทองเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่าที่ร้านเนี่ยเขามีขายเยอะ คือน้าไม่ได้ทำแหละ ก็ไปเจอนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามีไอเดียอยากจะขายเนาะ มันก็ยังสวย แล้วก็ยังชอบเขาอยู่เนาะ ก็เลยซื้อมาเพียบเลยนะคะ ตอนนี้ใครอยากได้ก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ เอาไปเลี้ยงหน่อยทุกคน สวยมากจริงๆนะคะ อันนี้เขาเป็นไม้ร่มรำไรนะคะ สามารถที่จะเลี้ยงให้โดนแดดเช้าได้เนาะ ของเราก็วางไว้หน้าบ้าน ก็จะโดนแดดแบบ 8-9 โมงจนไปถึง 10 โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สวยแหละ ที่ร้านเนี่ยโดนแดดแบบแดดมันกระจายกระจายทั้งวันนะคะ ทีนี้ต้นเนี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะเปราะง่ายมาก เวลาที่แม่เราไปซื้อเขาก็จะชอบบอกว่าให้ห่อด้วยนะ เพราะว่าใบมันจะเปราะเนาะ ใบมันจะแบบแตกง่ายนะคะ แล้วเนี่ยเกิดจากการที่แบบขนส่งไม่ดีเห็นปะ เราไปขนเองแหละ ไม่ได้ให้ใครขนหรอก <laughs> แล้วก็ต้นใหญ่มันหล่นทับเนาะ มันก็เลยเอียงแบบนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตั้งต้นเขาให้ตรงกันค่ะ อ่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของต้นที่ขึ้นจากดินนะคะ จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ เนี่ยมันขึ้นใบมาแบบนี้เลยจากดินน่ะ เราก็แบบเฮ้ยต้นอะไรวะ ก็ขุดออกมาก็จะกลายเป็นเศรษฐีก้านทองค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูต้นไม้เนาะ วันนี้เราจะมาบอกข้อดีข้อเสียด้วยนะคะ ของการที่เราวางเขาไว้แดดจัดเกินไปหรือไม่ก็แดดอ่อนเกินไปเนาะ ถ้าหากว่าสีเขาไม่สดนะคะ ดูเลยถ้าสีเขาไม่สดตรงเนี้ยเขียวๆเนาะ ก็คือแปลว่าที่ที่เราวางตรงนั้นนะแดดอ่อนเกินไป หรือถ้าหากว่าใบไหม้ก็ทราบกันอยู่แล้วเนาะ คนปลูกต้นไม้อะถ้าใบไหม้ก็คือมันโดนแดดเยอะเกินไปนะคะ อย่างต้นเนี้ยเขาอยู่ริมสุดเนาะ เขาก็จะเป็นตัวเกาะกำบังให้เพื่อนนะคะ เสียสละนะคะ ที่ใบจะไหม้นะ จะมีอีกต้นหนึ่งเมื่อกี้ ก็ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าแบบใบไหม้เยอะๆเนาะ เนี่ยต้นเนี้ย ใบไหม้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ขยับเขาหน่อยนะคะ อย่าให้เขาโดนแดดเนาะ เสียดายใบสวยๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวให้ดูต้นที่มันแตกออกมาเป็น2หน่อก่อน คือถ้าหากให้ปลอดภัยอ่ะ เราอยากให้รอเขาโตกว่านี้นิดนึงค่อยแยกเนาะ แต่อันเนี้ยไม่มีใหญ่แหละ เอามาทำให้ดูเฉยๆนะคะ ต้นนี้ก็ดันเป็นต้นเดียวที่มี2หน่อขึ้นมาให้เรานะคะ ให้ดูว่า ใบมันเปราะกรอบนะคะ เนี่ยเห็นปะ โดนนิดนึงก็เสียแล้วนะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่ สะสมอาหารไว้ใต้ดินนะคะ คล้ายๆเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในเลย ด้วยความที่เขาเป็นพี่น้องกันเนาะ เนี่ย เราก็แยกออกมา เวลาเขาโตเนี่ย เขาสะสมอาหารแล้วเขาก็จะขึ้นหน่อมาใหม่แล้วก็แยกเขานะคะ ส่วนดินที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นดินคล้ายๆกับที่ร้านนะคะ คือใช้กับมะพร้าวสับนะคะ 2ส่วนใช้แกลบหมักค่ะ แล้วก็ดินถุงนะคะ เราเลือกเป็นดินมูลไส้เดือนนะคะ แล้วอีกอย่างเราไส้เดือนเยอะมากนะ เราก็เลยเอามูลไส้เดือนมาผสมด้วยนะคะ มูลไส้เดือนเพียวๆเลย แล้วเราก็จะคลุกเขา ให้เข้ากัน จริงๆก็คลุกมาแล้วรอบหนึ่งแล้วนะคะ ในกองดินเนาะ แล้วก็เอามูลไส้เดือนใส่ลงมา ทีนี้เราก็พยายามไม่ให้ดินนะคะ มันเกินตรงโคนขึ้นมานะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้เราก็ลองก้นไปนิดนึง ถ้าหากว่าใครอยากให้เขาโตเร็วเนาะก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านะคะ 16 16 16 ลงไปสักหน่อยหนึ่งค่ะ ไม่ต้องเยอะ แต่เขาเป็นต้นที่สวยง่ายโตง่ายอยู่แหละ ถ้าใครไม่ใส่ปุ๋ยก็ไม่เป็นไร เขาจะโตเองนะคะ เราใส่มูลไส้เดือนบำรุงให้เขาเขาก็จะโต อย่างต้นที่เขาขึ้นเองในดินน่ะ ก็คือไม่ต้องทำอะไรเขาเลยนะ ตอนนี้ต้นเล็ก ลองก้นนิดนึงก่อน เวลาที่เราเลี้ยงเขาอะค่ะ เราก็พยายามรักษาความชื้นในดินนะคะ แต่ว่าอย่าให้แฉะเนาะ เพราะว่าจะมีเชื้อราได้นะคะ แล้วก็ศัตรูพืชอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เจอก็คือตัวทากตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวอื่นๆด้วยที่เรามองไม่เห็นเนาะ ตื่นมาก็มีแล้วนะคะ อาจจะเป็นตัวแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มากินใบให้เป็นรูนะคะ แล้วก็ ถ้าเราไม่อยากใช้สารเคมีทุกคนเราก็ใช้น้ำยาล้างจานนะคะ เจือจางผสมน้ำแล้วก็มาฉีดๆนะคะ ช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาจะมาในช่วงค่ำๆคล้ายๆต้นกุหลาบอะค่ะ ถ้าเราออกมาดูกุหลาบเราตอนกลางคืนเนาะ แล้วก็ออกมาดูต้นนี้ด้วยเนาะว่ามีศัตรูพืชเนี่ยมาบุกต้นของเราหรือเปล่านะคะ เนี่ยเวลาขายอะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะ มันก็จะมีบ้างที่ต้นมันเป็นรูใบไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากที่จะใช้สารเคมีเยอะเนาะ สารเคมีอ่ะมัน ไม่ดีต่อร่างกายเราด้วยเนาะ เวลาฉีดแล้วแบบโอ้โหมือพัง แล้วก็ ตรงๆเลยก็คือต้นทุนก็สูงขึ้นด้วยเนาะ น้ำยาสารเคมีเนี่ยก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ แต่ละบ้านก็จะมีวิธีการกำจัดที่ต่างกันไปเนาะ หรือไม่ก็เดี๋ยวนี้เราก็ถาม ChatGPT ว่าถ้าเจออย่างเงี้ยทำยังไง ChatGPT เป็นเครื่องมือที่ฟรีได้นะคะ ถ้าทุกคนไม่ได้ใช้แบบเป็นในเชิงธุรกิจเนาะ ก็ถามเขาได้ เมื่อวานเราก็ลองคุยกับเขาดูเนาะว่าถ้าหากว่ามีตัวแมลงอะไรเงี้ยจะทำยังไงเขาก็ตอบมาหมดเลย 4-5 วิธีนะคะ แนะนำให้ใช้อะ เมื่อกี้ทำอะไร เมื่อกี้ก็คือต้นเนี้ยที่บอกว่ามันเสียหายจากการขนส่งใช่ปะ เราก็ตั้งต้นเขาให้ตรงได้นะคะ สมมุติว่าเราซื้อไปอย่างเงี้ย แล้วก็แบบโอ้โหขนส่งโยนเก่งมาก ทำยังไงดี ก็ ไปตั้งต้นเขาให้ตรงค่ะ ต้นนี้ซื้อมาจากร้านนะคะ มีร่องรอยของการ ใส่ปุ๋ย 16 16 16 สีฟ้าเนาะ ก็คือเป็นปุ๋ยที่ละลายเร็ว ซึ่งก็ได้เหมือนกันเนาะทุกคน เพราะว่าอะไร เล่าให้ฟังอีกแหละ คือที่ร้านอะ เขาจะซื้อปุ๋ยมาไม่กี่ตัวหรอก นึกออกปะ คือฉันมีที่อยู่แบบ1,000 เอเคอร์อะ เธอจะให้ฉันซื้อปุ๋ยกี่แบบเนาะ เขามีต้นไม้อยู่รวมๆกันเป็นไม้ดอกไม้ประดับอะ เขาก็ใช้ปุ๋ยสีฟ้าอย่างเดียวลงไปนะคะ เพื่ออะไร ในระยะสั้นอะ เขาเลี้ยงไม้กระถางแบบเนี้ย แล้วเขาก็ขายที่เป็นกระถางแค่เนี้ย แปลว่าลูกเขาก็จะอยู่กับเขาแค่แป๊บเดียวใช่ปะ แล้วเขาก็ขายออกไปแล้ว เรารับต่อเราก็มีหน้าที่ที่จะเลือกปุ๋ยที่เหมาะสมกับเขาในการเจริญเติบโตขึ้นไปอะทุกคนเข้าใจปะ คือแบบเหมือนเขาก็ใช้นมผงอะในการถ้าเทียบเนาะ ใช้นมผงในการเลี้ยงทารกอะแค่ช่วงหนึ่งอะ แล้วพอเขาส่งต่ออะค่ะ เราก็มาเลือกปุ๋ยของเราเองค่ะ อันนี้ก็จะมีลูกเล็กๆแต่เราจะเก็บเขาไว้ก่อนนะคะ เราก็ไม่ต้องเอาออกจากกระถางก็ได้ค่ะ แล้วก็เติมดินเข้าไปให้กระถางเขาแน่นๆ เนี่ยค่ะ แล้วคิดดูว่าตอนนี้เขาต้นใหญ่แล้วอะค่ะ เขาจะสวยแค่ไหนเนาะ แบบทุกคนสามารถที่จะปลูกในบ้านได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องดูว่ามันมีแสงเข้าเนาะ เหมือนแบบเป็นช่องแสงเนาะ ไม่อยากให้แบบไม่มีแดดไปเลยนะคะ เขาก็จะโตช้าค่ะ ก็แดดก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เขาโตเหมือนกันนะทุกคน ถ้าทุกคนไม่ให้เขาได้แดดเลยนะ มันก็จะแกลนนะคะ ง่ายๆนะคะ วางไว้ข้างหน้าต่างนะคะ วางไว้ตรงช่องบันไดเนาะที่มีแสงเข้าอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วพอเขาโตแล้วก็ลองเปลี่ยนดูเนาะ เปลี่ยนเอาต้นอื่นมาวางดูให้เขาออกมาเจริญเติบโตด้านนอกอะไรเงี้ยนะคะ เป็นคล้ายๆคาเฟ่เนาะบ้านเราเนาะ แล้วก็แต่งแบบนั้นให้มันเป็นซีซั่นไปเนาะ ซีซั่นนี้เปลี่ยนเป็นต้นนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งวิธีการเลี้ยงดูเนี่ยก็ไม่ยากนะคะ ให้เรา วางแดดสัก 4-5 ชั่วโมงเนาะแบบที่บอก หรือถ้าหากว่ามันไม่มีแดดเข้าโดยตรงเนาะก็ ให้ดูว่ามันมีแสงกระจายกระจายอยู่ทั่วทั้งวันอย่างนั้นได้นะคะ แล้วก็รดน้ำวันละครั้งค่ะ อันนี้เรารดน้ำวันละครั้งทุกต้นเลยนะคะ เวลาที่รดน้ำต้นไม้เนี่ยก็รดพร้อมๆกันทุกต้นทั้งสวนนะคะ ไม่ได้เว้นว่าอันนี้อย่ารดนะ อันนี้รดเช้าเย็นนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีการสังเกตค่ะว่าอันเนี้ยมันเฉาและก็รดน้ำกลางวันครั้งหนึ่งแล้วเย็นก็รดอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะคะ ใช้วิธีการสังเกตมากกว่าเนาะ ระยะเวลาถ้าสมมติว่าใครอยากใส่ปุ๋ยก็ 16 16 16 ละลายช้าเนี่ยมันอยู่ได้ 6 เดือนเลยนะ เท่าที่ทราบมานะ แต่ว่าเราก็ลองดูว่าถ้าต้นเขาเริ่มแบบ หยุดการเจริญเติบโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ เราก็เติมปุ๋ยเข้าไปให้เขาเปลี่ยนกระถางให้เขาได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ง่ายๆนะคะ วิธีการเลี้ยงเศรษฐีก้านทองค่ะ ใครอยากหาไปเลี้ยงก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ Chookaearth ไปก่อน สวัสดีค่ะ